การปฏิบัติภารกิจของนบยส24ในปีนี้นะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งนะครับ หัวหน้าส่วนราชการและก็ผู้บังคับหน่วยทุกท่านนะครับ เนื่องจากวันนี้ผบ.นบยส24ท่านแม่ทัพภาคที่2และผู้บัญชาตามลำดับชั้นท่านติดภารกิจสำคัญนะครับ ไม่สามารถมาร่วม ให้ข้อมูลตรงนี้ได้ก็เลยขออนุญาตให้ผมมาเป็นผู้แทนนะครับ ก่อนอื่นก็ต้อง ขอขอบคุณท่านนายอำเภอท่าอุเทนนะครับ แล้วก็ผู้บังคับกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 2103 แล้วก็หน่วยงานความมั่นคงทุกหน่วยนะครับ ที่ได้ร่วมกันปฏิบัติภารกิจ อย่างเข้มแข็งจนนำไปสู่การตรวจยึดยาเสพติดได้ล็อตใหญ่ในครั้งนี้นะครับ แล้วก็ตัวผู้บัญชาของนบยสเองก็ฝากขอบคุณไปถึง ผู้นำหมู่บ้านด้วยนะครับโดยเฉพาะ ที่ผู้ใหญ่บ้านหมู่2ตำบลชัยบุรีนะครับ อำเภอท่าอุเทน แล้วก็แหล่งข่าวประชาชนด้วยที่ได้แจ้งข้อมูลข่าวสารนี้ให้กับท่านนายอำเภอแล้วก็ผบ.ร้อยได้รับทราบก่อนที่จะไปตรวจยึดยาเสพติดล็อตนี้นะครับ ก็เรียนเป็นข้อมูลให้ทราบเพิ่มเติมว่าการปฏิบัติภารกิจของนบยส24ในปีนี้นะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งนะครับ ปีที่แล้วนะครับทั้งปีเราตรวจยึดยาเสพติดได้เป็นยาบ้าเนี่ย35 ล้านเม็ด จับกุมผู้ต้องหาได้497 คน แต่ปีนี้เพียงแค่1เดือน20 วันนะครับ เราสามารถ จับกุมผู้ต้องหาได้288 คน ตรวจยึดยาบ้าไปแล้ว24 ล้านเม็ดเศษนะครับ ไอซ์ 1,043 กิโลกรัมแล้วก็เฮโรอีนอีก91 กิโลกรัมเศษแล้วนะครับ แค่ยังไม่ถึง2เดือน สถิติเราเกินครึ่งของปีที่แล้วแล้วนะครับ ที่อยากจะนำเรียนตรงนี้ก็อยากชี้เห็นว่า ภารกิจของนบยส24 ปีนี้เนี่ย ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะครับ ทั้งหน่วยงานส่วนราชการอื่นๆด้วย นำไปสู่การวางแผนบูรณาการแล้วก็ประสานสอดคล้อง กันได้ดียิ่งขึ้น ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นเพราะแหล่งข่าวประชาชนนะครับ ก็เป็นสิ่งบอกเหตุที่ดีว่าการปฏิบัติภารกิจของนบยส24ในปีนี้ นอกเหนือจากร่วมบูรณาการกับทุกภาคส่วน อย่างมี ประสิทธิภาพแล้วพี่น้องประชาชนก็เป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยแจ้งข้อมูลข่าวสารให้เราด้วยนะครับ ก็ ผมต้องขอขอบคุณทุกหน่วยงานนะครับ ทั้งฝ่ายปกครองตำรวจภูธรเองทหารพรานตชดนรข ร้อยรอกองกำลังนะครับที่ร่วมกันปฏิบัติภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมไปถึงขอบคุณผู้นำหมู่บ้านและก็แหล่งข่าวประชาชนด้วยนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือ สื่อมวลชนทุกแขนงนะครับ ที่ท่านได้สละเวลามา เป็นสื่อประชาสัมพันธ์ให้เราในวันนี้ ก็ขอให้ท่านได้สื่อไปถึงพี่น้องประชาชนนะครับว่า ขอให้ออกมาช่วยเจ้าหน้าที่ในการร่วมกันสกัดกั้นป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติดในปีนี้ นะครับเพราะว่าพี่น้องประชาชนนี่แหละ ที่จะช่วยเราได้อย่างเข้มแข็งและก็แก้ไขปัญหายาเสพติดได้อย่างยั่งยืนครับครับขอบคุณครับ